Hey kids, yes, what would you like to get?
What?
Sit down, please. Well, show me this worksheet. Show me this worksheet. Show me this worksheet.
ครูระวังไฟดับนะ
We will comprehend. We will comprehend or understand the first page together. Page 1. I can read the stories.
ดับเกิด
Read the story and answer the following questions. Landy, a writer.
โอ้ย
That is Randy. She is a writer. She can work everywhere. Randy is interested in writing for kids. She writes many books. Well, who is she? What does she do? Where does she work? Okay, let's read the story about Randy. Shut up! The writer and answer the question. The story. This story is about a girl named Randy. Randy is a writer, which means she writes books. Hey อย่าไปรบกวนข้างบ้าน
ใครอยาก
She can write books anywhere she wants to. Randy really writes writing books for kids just like you. She writes lots of lots of books. Now let's answer the questions.
เอาไว้
One, who is she? She is Randy. Two, what does she do? She is a writer. She writes books. And how about three? Where does she work? She can work everywhere. Yeah, it is very easy to understand. By the way, you will understand the story more if you know English vocabularies.
นี่อันนี้
Hey, stop moving. Please show me page 2. Please show me page 2. Please show me page 2. We will focus on just only English vocabularies. Please don't say Thai language because what language are we studying? We are studying English language, right? That is why we will concentrate on English language only, especially spelling, how to pronounce and how to translate into Thai language นะจิ้มจึกตอกแต่ภาษาอังกฤษ ตอกแต่ภาษาอังกฤษ ตอกแต่ภาษาอังกฤษ ใช้นิ้วจิ้มภาษาอังกฤษ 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 อย่าเมอ
ตอบภาษาอังกฤษ
อย่าเมออย่าเมอแน่ตั้งใจโลกหนึ่ง D S นี้คือ
THISINNA คือ
หนึ่ง D S นี้คือ
THISINND คือ
หนึ่ง D S นี้คือ
THISINND
นี่ตั้งใจหน่อยสองแลนดี้
T H I S I N
D Y Landy
สองแลนดี้
L A
ใช่
Y ครูลืมเขียนว่า
ค แลนดี้แลนดี้
ไม่เป็นไรมันเป็นชื่อคนนะแลนดี้เป็นญาติกับตุ๊ซี่อาจำง่ายๆสองแลนดี้
L A
แลนดี้
Y
เจอแลนดี้
นี่สองแลนดี้
L A N D Y
จิ้มจึกสองแลนดี้
L A N D Y
แลนดี้
สาม she เธอผู้หญิงคนเดียวเน่ผีบ้าอะไรสาม she เธอผู้หญิงคนเดียว
คือบีวี
S H E
She เธอผู้หญิงคนเดียว
สาม she เธอผู้หญิงคนเดียว
S H E she เธอผู้หญิงคนเดียว
ดูอย่าบอกว่าไม่ต้องดูภาษาไทยดูแต่ภาษาอังกฤษจิ้มจึกภาษาอังกฤษตอกแต่ภาษาอังกฤษสาม she เธอผู้หญิงคนเดียว
S H E she เขาผู้หญิงคนเดียว
บอกไม่ต้องดูภาษาไทยสาม she เธอผู้หญิงคนเดียว
S H E
เขาผู้เดียว
สาม she ผู้หญิงเธอผู้หญิงคนเดียว
S H E she เขาผู้หญิงคนเดียว
บอกว่าไม่ต้องดูไทยสาม she เธอผู้หญิงคนเดียว
S H E she เขาผู้หญิงคนเดียว
จะแปลว่าเขาทำไมก็แปลว่าเธอสิเดี๋ยววิญญาณเกย์ได้ออกจากร่างสี่ is คือ
I S is คือ
สี่ is คือ
I S
S คือ
สี่ is คือ
I S is คือ
สี่ is คือ
I S is คือ
ห้า writer นักเขียน
W R I T E writer นักเขียน
ห้า writer นักเขียน
R I T R I T E R writer
ครูครับอันนี้มันเติม R ใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็นนักเขียน เพราะว่า write แปลว่าเขียน
write แปลว่าเขียนเป็นกริยาเก่งมาก ถ้าเกิดเอา R เข้าไปก็ writer แปลว่านักเขียนนะข้อที่ห้านะ writer นักเขียน
W R I T E
writer นักเขียน
เฮ้ย สะกดดีๆสิวะจิ้มจึ๊กภาษาอังกฤษ บอกว่าไม่ต้องดูภาษาไทยห้า writer นักเขียน
W I T E R writer นักเขียน
ห้า writer นักเขียน
W I T E R writer นักเขียน
หก can สามารถ
C A N can สามารถ
เฮ้ย ดูสิวะหก can สามารถ
C A N
can
สามารถ
หก can จะมองหน้า ใครมองหน้าข้าเป็นเกย์ถ้าข้าหล่อมองกระดาษ
ใครเป็นเกย์
อะไร
ใครเป็นเกย์
ฮะ
ใครเป็นเกย์จะเป็นหมา
เร็วๆหก can สามารถหก can สามารถ
C A N can สามารถ
หก can เอ้ย อะไรวะ จิ้มจึ๊ก can สามารถ
C A N Can สามารถ
เออ
อ้าวเร็ว6 can สามารถ
C A N สามารถ
7 work ทำงาน
W O R K work ทำงาน
7 work ทำงาน
W O R K work ทำงาน
7 work ทำงาน
W A K E
work ทำงาน
ต่อไป8กับ8กับ9เนี่ยอ่านรวบเลยนะลูกนี่ตั้งใจสิวะคนสอนก็ตั้งใจเรียนทำไมคนเรียนไม่ตั้งใจสอนอุ้ยทำไมคนเรียนไม่ตั้งใจสอนไม่ตั้งใจเรียนนะ8กับ9อ่านรวมกันเลยลูก everywhere ทุกๆที่
E V E R Y W H E R E
8กับ9 everywhere ทุกๆที่
E V E R Y W H E R E
E I
8กับ9นี่ตั้งใจเกจ8กับ9 everywhere ทุกๆที่
E V E R Y
W H E R E everywhere ที่ไหน
ทุกๆที่10บอกว่าไม่ต้องดูภาษาไทย10 interest น่าสนใจ
เอา
อ่านว่า interest หรือ interest ก็ได้10 interest น่าสนใจ
I N T E R E S T interest น่าสนใจ
10 interest สนใจ
I N T E R E S T interest น่าสนใจ
10 interest สนใจ
I N T E R E S T interest น่าสนใจ
เดี๋ยวพอดีมีติ๊งหน่องเข้าเดี๋ยวขออนุญาตก่อน
บูดูไม่ตก
มาเล่นไปมึงเล่นเกม
มา
มึงเล่นเกมเครื่องบินใช่ปะกูเล่น F1 ก็ได้มา
ผมเป็นฆาตกรตัวจริงครับ
ตั้งใจหน่อยนักเรียนตั้งใจหน่อย
อีบี
11 write เขียนเน่11 write เขียน
W R I T
เฮ้ย มันอยากโง่เป็น buffalo เหรอวะ เออ11 write เขียน
กี่เป็นพี่ควาย
W R I T E อะไร
buffalo
ตั้งใจไหนลองตั้งใจเรียนสิ11 write เขียน
W R I T
เดี๋ยวข้างบ้านเขาด่าเงียบๆหน่อยดิ11 write เขียน
W R I T E อะไรเขียน
11 write เขียน
W R I T E อะไรเขียน
12 for สำหรับ
F O R for สำหรับ
จิ้มไปด้วยสิวะ จิ้มอังกฤษนะ12 for สำหรับ
F O R for สำหรับ
12 for สำหรับ
F O R for สำหรับ
13 คิดเด็ก
K I D คิดเด็ก
ๆ13 คิดเด็กๆ
K I คิดเด็ก
ไอเวทมึงอยาก
เอาดินสอครับ
ชอบปลาวาฬ เหรอ
ดินสอ
แล้วหันไปมองปลาวาฬทำไม
เป็นเกยเหรอ
อะไรดินสอก็เนี่ยไม่หยิบอ่ะ
เป็นเกย
คนที่หน่อย
เอ้า
ไอ้นี่ถ้าจะหนักนะอาการเนี่ย อาจิ้ม13ดิเฮ้ยเบาๆเดี๋ยวข้างบ้านด่า13คิดเด็กคิดเด็กๆ
KID คิดเด็ก
13คิดเด็ก
KID คิดเด็ก
ๆเบาๆ13เฮ้ยตั้งใจเรียนหน่อยได้ไหมฮะ
ไหวไหม
อะไร
จริงมันขยับอีก
เด็กเรียน
อย่า
อย่านะ
ครูลองดู
อะไร
ประตูขยับเองใช่ครูผมก็เห็น
P Y A
มันจริงจริงกูเห็นว่าขยับมาเลยเนี่ย
พอ13คิดเด็ก
เป็นแสงไฟ
ๆดูสิว่ามันจะได้ฉลาด14 many มากมาย
MANY many มากมาย
14 many มากมาย
MANY many มากมาย
14 many มากมาย
MANY many มากมาย
15 book หนังสือ
BOK book หนังสือ
15 book หนังสือ
BOK book หนังสือ
15 book หนังสือ
BOK book หนังสือ
16 who ใคร
WHO who ใคร
16 who ใคร เฮ้ยไอ้เกดเดี๋ยวมันโง่ดูตามสิวะ16 who ใคร
WHO who ใคร
ดูตามสิ17ดูตาม
เดี๋ยวดูทำ
D O ทำ
จิ้มอังกฤษ17ดูตาม
D O ทำ
17ดูตาม เบาๆ18 where ที่ไหน
WHERE ที่ไหน
18 where ที่ไหนเบาๆ18 where
WHERE where ที่ไหน
18 where ที่ไหน เบาๆอะไร อ๋ออ๋อกัปตัน มาเลยลูก
ว่าแล้วทำไมสั่น
เหมือนกูเลย เห็นไหมประตูเปิดเองเมื่อกี้ตอนแรกมันก็จะเปิดปิดเปิดปิดเนี่ย
เดี๋ยวครูเช็คชื่อใหม่นะลูก
คนแรก
เบลอะไรนี้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนั่งก่อน
เดี๋ยวกูวิ่งฟันผีเลยไป
เฮ้ยถ้าวิ่ง
เบาๆเบาๆเบาๆอ้าวหันมามองกล้อง1 2 3ตูด
ตูด
ตูด ตูด
ตูซี่
น้องกัปตัน
หัวต้ม
ตูด
ไปพักกันแล้วเอาเดี๋ยว น้องกัปตันโรงเรียนอะไร
ไปสาระดี
โรงเรียนแม่เราชอบ
อิช
ต่อไป
ไอพี่เล่นดีเปล่า
เดี๋ยวรอปีโป้แป๊บหนึ่ง
ฮะพี่
กีดครูเอ้ยพีท
วิทย์แป๊บหนึ่ง
ปีโป้มันอยู่นี่ครู
มันไปกี้แน่นอน
เฮ้ยตัวทำอะไรอ่ะ
เออไอ
ไม่แล้ว ที่ไอสนามบวยอ่ะพอรู้ไหมว่ามีที่ไหนมั่ง
แฮปปี้คอนโดคุม
ฮะ
แฮปปี้มันไม่มีนะ
แฮปปี้ไม่มีใช่ไหมก็เมื่อกี้ search แล้วสาวว่ายน้ำ
ในตึกอาจจะมีในตึกอาจจะมี
เดี๋ยวแป๊บนึง
อาจจะมีในตึก
ถ้าเกิดเป็นคู่ซ้อมให้ครูหน่อยได้ไหม
โอ้ยเช็ดได้ครับครู
มันจะมีนี่ให้อยู่
อันนี้ท่าแปลกๆแล้วเพื่อนแบบเนี้ย
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
กัปตันทำไมลูก
เอาอีกแล้ว
ฮะ
อีกแล้ว
พี่เขารังแกเหรอคนไหน
เยว
พี่เวียนมันไปขี้มันจะรังแกได้ไง
มาเปิดประตูเอง
นี่เบาๆสิวะอยู่ข้างบ้านเขาด่า
เปิดประตูเองอ่ะ
ไอ้วิทย์มันเข้าส้วมเลยของมันไอ้วิทย์เร็ว
เฮ้ยไอ้กิจเมื่อวานมันยังออกมาเลยครูมันแกล้งครูไอ้กิจเราต้องซื้ออะไรบ้างวะ
ซื้ออะไรก็ได้
ซื้อไปเบสหนึ่งชิ้นซื้อกระเป๋าหนึ่ง
มันบอกว่าน้องเหมือนผีอ่ะ
ชิ้นแล้วก็ซื้อตัว
ๆเร็วๆเร็วๆไอ้วิทย์ เร็วๆสิ
ไอ้ของลูกปะน้องบอกว่ามึงแกล้งน้อง
อ้าวเดี๋ยวดู17เลยลูก D O ดูทาม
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 18 W H E R E
W H E R E
Where ที่ไหน W H E R E
W H E R E
Where ที่ไหน
ที่ไหน
W H E R E
W H E R E
Where ที่ไหน เอาจิ้มหนึ่งใหม่ T H I S S
T H I S
I S S
I S
D S
S
นี่คือ
คือ
ไอปีโป้ระวังเดี๋ยวข้างบ้านเขาร้องเรียน
เขา
ระวัง
ครูเดี๋ยวเขามาทุบกำแพงนี่แล้วเขา
เออไม่อย่าพยายามไม่มีปาวานั่งดีๆสิวะ
เดินแบบซุป
อย่าพยายาม
เดี๋ยวอานโชว์นี้เดี๋ยวเราบอกเลย
เปิดตัวเลยใจ
ดู T H I S S
ไม่ไหวแล้วด้วย
I S S
I S E
D S
S
นี่คือ T H I S S
T H I S
I S S
I S E
D S
S E
นี่คือ
คือ
L A N
L A
D Y
D Y
Landy
Landy
L A N
I N
D Y
D Y
Landy
Landy
L A N
L A N
D Y
D Y
Landy
L A
S H E she
S H E
เธอผู้หญิงคนเดียว
ผู้หญิงคนเดียว
3 S H E she
S H
เธอผู้หญิงคนเดียว
ผู้หญิงคนเดียว
ผู้หญิง
3 S H E she
S H A
เธอผู้หญิงคนเดียว
วีเดี๋ยวนี้เป็นเด็กดีแล้ว
4 I S is
I S
เธอ I S is
I S
เธอ I S is
I S
เธอ 5 W R I
W R
T E R
I D E R
writer นักเขียน
นักเขียน
W R I
W R I
T E R
เยอะประวัติ
writer เฮ้ย อยากโง่
โอ้ใส่
writer
Writer
นักเขียน
นักเขียน
W R I
W R I
T E R
R
writer
Writer
นักเขียนเอา6 C A N
C A N
can สามารถ C A N can สามารถ C A N can สามารถ 7 W O R K
W O R K
work ทำงาน
ทำงาน
W O R K
ฉลามขึ้นบก
work ทำงาน
Work ทำงาน
เฮ้ยมึงอยากโง่ไหม7 W O R K
W O R K
work ทำงาน
Work ทำงาน
8 กับ 9 อ่านเหมือนกัน E V E
E V E
R Y
R Y
W
W
H E R E
H E R E
everywhere ทุกทุกที่
ที่
E V E R Y
E V E R Y
W
W
H E R E เฮ้ย อย่าคุยสิวะ everywhere
Every
ทุกทุกที่ E V E R Y
E R
W
W
H E R E
E R E
everywhere
Everywhere
ทุกทุกที่
ที่
10 I N
I N
T E R
E R
E S T
เอาขออนุญาตไป
interest
ไอ้นี่ครับ
เอาเร็วๆลูกเร็ว
มิชิแกนไทเดนคุยกัน
ขออนุญาต
ถ้าเกิดครูหาสนามมวยได้จะมีใครไปเป็นคู่ซ้อมบ้าง
เกต
ผมครูผมจะไม่ต่อยคุย
ไอ้กินไปบอ
ครูสะดุดผมครูเตะขาผมทำไม
เปล่าอย่าเวอร์อย่าเวอร์ไม่เคยทำ
โลกอะไรเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ครูมันเพราะว่า
เฮ้ย
อะไรนะ อย่าเพิ่งวาดลูกใจเย็น
ถ้าโดนจริงนะ
ๆเอาเร็วๆเข้าเร็วๆเข้า
ถ้าโดนจริงนี่
ไอ้วิทย์อยู่ไหนวิทย์เร็วๆเข้าอย่าช้า
เอา
อะไร
ครูฮาเป็นคนขโมย
อ้าวเดี๋ยวไปเป็นคู่ซ้อมให้ครูก็แล้วกันถ้าเกิดครูหาสนามมวยได้นะ แล้วก็ ครูออกค่าเข้าให้
ครับ
เออเดี๋ยว วิไปเปล่าไปเป็นคู่ซ้อมให้ครูไหม
โอเคครับไม่ได้
นี่ครูทีมด่า
ฮะ นี่เร็วๆเข้าเร็วๆเข้ารีบมาเรียนตั้งใจหน่อย นี่น้องตัวนิดเดียวยังตั้งใจเรียนเลยนะวิทย์ เร็วๆเข้า เอาไปเก็บเร็ว
ไอโดจีไอผีชุดดำ
ผีชุดดำ
ๆอะไรผีชุดดำบ้าอะไรออกมาแตกอะไร
ไม่ยังมา ปากกู ไอ้เหี้ยโอ้
ไอวิทย์เร็วๆเข้า
ดูได้แล้วเนี่ย
เวทเร็วๆลูกเร็ว
ปิดประตูสิครับ
ไอ้เหี้ยละ
เร็วๆนี่ปัญญานะ
อย่า PYA นะ
ไอ้นี่มึงน้ำมาทำไมเนี่ย
ดู everywhere 8 กับ 9 E V E R Y W H E R E everywhere ทุกทุกที่ A V I E V E R Y W H E R E everywhere ทุกทุกที่ E V E
เอาผมไป
อะไร นี่ E V E R Y W H E R E everywhere ทุกทุกที่
ที่
10 I N T E R E S T interest น่าสนใจ
น่าสนใจ
I N N T E R E S T interest น่าสนใจ
น่าสนใจ
I N T E R E S T interest น่าสนใจ R 11 W R I T E
W R I T E
write เขียน W R I T E
W I T
write เขียน
write เขียน
W R I T E
W R I T
write เขียน 12 F O R
F O R
for สำหรับ
for สำหรับ
F O R
F O R
for สำหรับ
for สำหรับ
F O R
F O R
for สำหรับ
อันเนี้ยมันไปเปื้อนเลือดที่ไหนวะเนี่ย
นี่นี่นี่อย่าปัญญาอ่อนนี่น้องยังตั้งใจเรียนเลย
ไม่ก็ผมเห็นว่ามันเปื้อนอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันจะ
ไม่ใช่เลือด 13 K I D
I N
คิดเด็ก
D
K I D
โอ้ย
K I D
คิดเด็กยศ K I D
K I D
คิดเด็ก
คิดเด็ก
14 M A N Y
A N Y
many มากมาย
นี่มากมาย
M A N Y Many มากมาย
Many มากมาย
MANY many มากมาย
มากมาย
15 BOOK book หนังสือ BOOK book หนังสือ BOOK book หนังสือ 16 WHO
เขากำลังกระโดด
Who ใครไม่เอาตั้งใจเร็วๆลูก WHO
WHO
Who ใคร
ใคร
WHO Who ใคร
ใคร
17 DO do
D O
ทำ
ทำ
DO do ทำ
ทำ
DO do ทำ 18 WHERE
W
Where ที่ไหน
ที่ไหน
WHERE Where ที่ไหน WHERE Where ที่ไหน เอาใหม่ข้อที่หนึ่ง THIS this
THISE
IS is
IS
This is
This is
นี้คือ
นี่คือ
THIS this
IS
IS is This is
S
นี้คือ
นี่คือ
THIS this
THIS
กัปตัน IS is This is นี้คือนี่ตั้งใจเรียนจาก2 LAN
LA
DY
D Y
Landy
Landy
LAN DY Landy LAN DY Landy 3 SHE she ตั้งใจจะลูกเธอผู้หญิงคนเดียว
ผู้หญิงคนเดียว
SHE she เธอผู้หญิงคนเดียว
เธอผู้หญิงคนเดียว
SHE she เธอผู้หญิงคนเดียว
ผู้หญิงคนเดียว
4 IS is คือ IS is
ลาก
คือ IS is คือ5 WRI
W O R
TER
E R
Writer
Writer
นักเขียน
นักเขียน
WRI
W O R
TER
E R
Writer
Writer
นักเขียน
นักเขียน
WRI
W O R
TER
E R
Writer
Writer
นักเขียน
นักเขียน
ดูต่อโลก CAN
CAN
can สามารถ
สามารถ
CAN can สามารถ นี่เลิกปัญญาอ่อนสักทีเถอะเอ้า CAN
C A N
can สามารถ นี่ครูไม่ชอบว่าเด็กนะลูก เวลาครูว่าเด็กครูก็จะเสียใจ
คุณจะเป็นร้องไห้
<laughs>
เออ นะ7 WORK
WORK
work ทำงาน
ทำงาน
WORK
WORK
work ทำงาน
Work ทำงาน
WORK
WORK
work ทำงาน
Work ทำงาน
8 กับ 9 EVE
EVE
RY
RY
W SERE
R E
everywhere
Everywhere
ทุกหนทุกแห่ง
ทุกทุกแห่ง
EVE
E
RY
R Y
W
W
SERE
S E R E
everywhere
Everywhere
ทุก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 ที่
ทุกที่
EVERY
E V
R Y
W
W
SERE
S E R E
everywhere
Everywhere
ทุกทุกที่
ทุกที่
10 INTEREST interest
Enter
สนใจ
ใจ
INTEREST
I E R I S T
interest
Inter
สนใจ
ใจ
INTEREST
I N T
interest
Inter
สนใจ
สนใจ
11 WRITE
W I T
write เขียน
Write เขียน
WRITE
W R I T
Stop talking
Stop talking
write เขียน
Write เขียน
WRITE
W R I T
write เขียน
เขียน
FO 12 FOR for สำหรับ
For สำหรับ
FOR
O R
for สำหรับ
For สำหรับ
FOR
O
for สำหรับ
For สำหรับ
13 KID
K I D
kid เด็กๆ
K
KID
K
kid เด็ก KID
K
kid เด็ก 14 MANY
M A Y
many มากมาย
มากมาย
MANY
A N Y
many มากมาย
มากมาย
MANY
A N Y
many มากมาย
มากมาย
15 BOOK
B O K
book หนังสือ BOOK
Book หนังสือ
book หนังสือ BOOK
K
book หนังสือ 16 WHO
W H O
ภูไค WHO
W
ภูไค WHO
W H O
ภูไค 17 DO do ทำ DO do
D O
ทำ DO do
ท
ทำ18 WHERE
W H E R E
นี่ตั้งใจหน่อยสิวะ เดี๋ยวอายเด็กนะ Where ที่ไหน
Where ที่ไหน
WHERE
W H E R E
Where ที่ไหน
ที่ไหน
WHERE
W H E R E
Where ที่ไหน โอเค take a rest break and relax.
เดี๋ยวจะได้ยินมาคุย